สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม ไปครับ ไปดูคนสวยเล่นน้ำกันดีกว่าครับผม ดูซิว่าเราจะปังไม่ปังครับวันนี้ครับผม มีทุนมา229 บาทนะครับผม จัดไปครับ50 บาทพอครับผม รอยอดครับรอยอดอุ้ย เหลือ29โอ้โหดีได้กลับคืนมาเมื่อกี้เหลือ39 บาทโอ้โหสุดยอดเลย มาก้อนโตมาแล้วครับผม2,250ครับผม ได้สองสาวครับผมไป250ไปแล้วครับผม ขยับไปเรื่อยๆครับอ้าว ฟรีเกมเข้าครับผมว่า8ปูเอ้ย8หมุนครับไม่ใช่8ตูดโอ้โห ไปครับ มาได้สองสาวคูณเรียงให้2,600ได้เท่าไหร่ครับผม 15,000ว้า ปังจริงๆครับผม โอ้ยอ้าวได้สามสาวคราวนี้ คูณที่3ไอ้3,800โอ้โห 30,400โอ้โหปังจริงๆครับผม สุดปังเลยครับเข้ามาเลยครับใครนี้ครับผม คุณ อ้าวได้อีกสองสาวครับผมโอ้ได้11,000ไอ้100 บาท 1,100 11,100พูดไม่ค่อยจะถูก สุดท้ายไม่ให้รวมรางวัลครับผมได้57,000ครับผม ไป มี50,000เต็มไม่ดานไปเลยครับ2,000จัดไปครับ เล่นน้อยได้น้อยครับผม อ้าวเรียบร้อยครับ8หมุนมาแล้วเห็นตูดไม่ได้จะแปะตูดอยู่เรื่อย อ้าวได้สองสาวก็แพ้ โอ้โหดอกนี้ครับผมไป91,000นะเป็นไงครับเบสสูงๆมันก็จะได้เยอะแบบนี้ครับ เบสบาท20 บาทมันก็ได้ตามเบสนะครับผม 1,600ได้12,000ครับผมสาวเดียวได้ตั้ง12,000อ้าวได้อีกสาวน้อยครับผมโหสาวน้อยไม่ให้ครับผม รวมรางวัลได้แสนก็ 6,000 บาท โอเคเลยครับ ใครอยู่อยู่ไปเถิดครับ ผมขอตัวเพนก่อนนะครับ ตอนนี้ยอดเราได้ 160,779 บาท เราอยู่ในค่าย JW8 นะครับ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อยากหมานอยากปังมาตำกันเลยครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ